ทุกคนครับวันนี้พาทุกคนครับมาดูการถ่ายรายการของผม นี่คือรายการใหม่ครับเป็นรายการของ อีนกมันดังทุกคนวันนี้วันอาทิตย์นะครับจริงๆผมไม่มีงานนะแต่วันนี้เนี่ยมาถ่ายรายการใหม่ครับเป็นรายการของสภาผู้บริโภคนะครับเขาจะทำเป็นเหมือนกับคลิปให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนซึ่งดีมากนะฮะก็เลยตัดสินใจรับงานนี้เพราะว่าจะได้เป็นประโยชน์กับทุกๆคนเลยนะฮะเพราะเชื่อว่าทุกวันนี้เราทุกคนต่างเป็นผู้บริโภคเนาะเดี๋ยวดูกันว่ารายการใหม่จะเป็นยังไงวันนี้มาดูเบื้องหลังกันก่อนไปฮะ
ถ้าเราสงสัยอะไรเพิ่มเติมค่ะ ก็ถามไปได้เลยนะ ได้รับพัสดุค่ะ
สภาผู้บริโภคไลฟ์ครับเชื่อว่าหลายท่าน ให้ฟัง ยอมรับนะครับว่า
การที่จะเป็นการ
หน้าปาก 1 2 1 2 3
รออะไรอยู่คะ
ระหว่างนี้ก็ต้องเช็คข่าวไปด้วยเพราะว่าเย็นนี้จะต้องไปอ่านข่าวต่อ
วันนี้ถ่ายกี่เทปคะทีเดียว
ถ่ายทั้งหมด3เทปด้วยกันอีก1เทปจะเสร็จแล้ว
แยกกันหลายคนแล้วค่ะตอนนี้เขาเป็นขัดใจทุกคนเลยค่ะตอนนี้